ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
นานา
อุ้ยขี้นก
หยิบตังค่ะ
นานาหยิบตัง ตอนนี้ยังนานาหยิบขี้แล้วค่ะ เมื่อกี้เอามือเปื้อนขี้นกเรียบร้อยนะคะ
เอา
นานาหยิบตัง
แสดงว่ากำลังจะมีโชค
นานาหยิบตังวันนี้ นานาหยิบตังวันนี้มาอยู่นอกบ้านกัน เนื่องจากว่าเรา work from home แล้วก็รู้สึกว่าต้องออกมาเดินออกกำลังกายบ้าง
ใช่
ก็ให้ท่านรับวิวของคลอง ที่ชื่อว่าคลอง
เวนิส
ขี้เหล็ก อันนี้ชื่อคลองขี้เหล็กจริงๆนะ
ขี้เหล็กเพราะว่า
ไม่ได้อำจริงๆเดี๋ยวให้ดูป้าย
จริงเหรอ เพราะว่ามีขี้นกอยู่ด้วย
ให้ดูป้ายก่อนให้ท่านผู้ชมดูป้าย นี่คลองขี้เหล็กมันจะมีป้ายเขียนอยู่
โอ
อ่ะไม่เป็นไร
้มองไม่เห็นเลยค่ะซูมนิดนึงซูม
ไม่เป็นไรซูมไม่ได้ ซูมไม่น่าได้อ่ะมา วันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดกันเพื่อให้คลายความเหงา และความเศร้าสร้อยจากการทำงานที่บ้าน ก็คือเรื่องของคำว่า
การทำรายการใช้จ่ายในอนาคต
คือเราคิดมานานมากว่าภาษาไทยจะใช้อะไร แล้วเราก็ยังไม่ได้คิดว่าคำนี้ดีที่สุด แต่ถ้าเป็นคำภาษาอังกฤษก็คือคำว่าอะไรคะน้องมิ้น
Budgeting
But <laughs> คือถามตรงๆว่ามัน accent มัน stress เสียงตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เราอยากจะพูดว่า
Budgeting
<laughs> ฉันเกลียดมาก <laughs> ฉันเกลียดความมั่นใจ อ่ะคำว่า budgeting budgeting ภาษาไทยเขาใช้อะไรกันก็ไม่มั่นใจ แต่เราจะใช้คำว่าการประมาณค่าใช้จ่ายล่วงหน้า อันนี้มันจะ advance กว่าการทำรายรับรายจ่ายยังไงคะน้องมิ้น
การทำรายรับรายจ่ายก็คือพี่จ่ายแล้วจดพี่รับเงินมาแล้วก็จดใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็คือเป็นการแบบจินตนาการว่าในแต่ละเดือนต่อไปเนี่ยเราจะมีรายรับอะไรบ้างรายจ่ายอะไรบ้างเพื่อให้ดู
อืม อืม
แล้วรู้ว่า เดือนนั้นๆเนี่ยเรามีเงินเหลือหรือว่าขาดเงินเท่าไหร่เราจะได้เตรียมการได้ล่วงหน้าว่าเราควรจะต้องทำยังไง
อืม ซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะกับคนที่ มีฐานะสถานะทางการเงินปกติร่ำรวยหรือเป็นหนี้เป็นสินคือทุกคนทำได้หมดถูกไหม
ใช่เพราะเราก็จะรู้ล่วงหน้าสมมติว่าตอนนี้เราอยู่เดือนมกราใช่ไหมคะ
อืม อ่ะ
ทุกคนอาจจะทำล่วงหน้าไปเลยถึงสิ้นปี อย่างมนุษย์เงินเดือนก็จะ
เพื่อให้รู้ว่า 12 เดือนหลังจากนี้เราจะต้องใช้อะไรบ้าง
ได้ ใช่อย่างมนุษย์เงินเดือนก็จะรู้แน่ๆว่าเราจะได้เงินเดือนเท่าไหร่
อ่า
ถ้าใครมีแบบรายได้แบบเสริมอะไรอย่างนี้ก็อาจจะได้แบบแค่ประมาณการว่าเออน่าจะขายของออนไลน์ได้เดือนละ2,000
อ่า
บาทอะไรอย่างนี้ก็ใส่ไป
อืม อืมอืม
รายจ่ายก็ใส่ไปค่าอาหารน่าจะประมาณเท่านี้ค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าประกันเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะออมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะหักออกมาก็จะเหลือเป็นว่าเราเหลือเงินหรือว่าขาดเงินเท่าไหร่
อืม อืมและการที่เรารู้ว่าสมมติว่าตารางมันออกมา12แถวแล้วเนี่ยแล้วก็เห็นว่าเออบางเดือนมันเป็นตัวแดงเนอะหมายความว่าอุ้ยติดลบ บางเดือนก็เป็นตัวเขียวบางเดือนก็คือมีเงินเหลือนิดหน่อยอะไรเงี้ยเอาจริงๆแล้วประโยชน์ของการที่เราเห็นความแดงความเขียวของเงินที่ขาดไปหรือเงินที่เกินมาเนี่ย มันช่วยทำให้เราวางแผนได้ง่ายขึ้นยังไงบ้างคะหรือว่าเราจะตกตื่นใจแล้วก็จะเครียดซะมากกว่าหนูมองว่ายังไง
เราก็จะคุณพระ หลังจาก
เออเพราะว่าพี่ว่าบางทีพอเห็นว่าแบบติดลบ7,000นี่คือหน้าแห้งแล้วนะคือไม่รู้ว่าอ้าวแล้วทำยังไงดีวะเดือนนั้นกูจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คุณพระเสร็จ แต่ถ้าเดือนไหนที่เราเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะ มากเกินผิดปกติเราก็อาจจะต้องไปทบทวนดูว่าเฮ้ยเราจะไปลดรายจ่ายอะไรที่เราแบบสามารถลดได้หรือเปล่าหรือว่าแบบเราจะไปเพิ่มรายได้ตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าเดือนไหนที่มันเหลือเงินเยอะๆเราก็อาจจะมีการวางแผนล่วงหน้าว่าเออเราถ้าเดือนนี้มันเหลืออยู่นะเราก็อาจจะเก็บออมเพื่อเอาไปใช้ในเดือนถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม อืมซึ่งมันก็เป็นวิธีการง่ายๆหมายความว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะด้านอะไรเป็นพิเศษอะเนาะเหมือนเป็นแค่การรีวิวข้อมูลที่เราแบบทุกคนก็จะรู้ข้อมูลของตัวเองอยู่แล้วว่าเดือนนี้ฉันต้องจ่ายอะไรอย่างบางคนอย่างพี่ก็จะต้องมีเบี้ยประกันถูกไหมหรือว่ามี
ใช่ อ่า
การจ่าย อะไรอีกอะค่าส่วนกลางที่อ๋อน้องมินก็จะเห็นว่าเออบางเดือนก็พี่ไอก็จะมีค่าใช้จ่ายพุ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้ล่วงหน้าก่อนได้ว่าอุ้ยตายแล้วใกล้ถึงเดือนนี้แล้วฉันต้องมีเงินที่กักไว้โดยเฉพาะสำหรับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าที่เราจะมารู้ตอนที่มันใกล้ใกล้วัน
อ่า ใช่
due date ที่จะต้องจ่ายแล้วถ้ารู้ใกล้ๆเอาจริงๆมันก็แบบ คือเตรียมตัวไม่ทันแล้วอะมันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับพี่มันอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้เราต้องไปก่อหนี้ ในระยะที่แบบอ้าวทำไมไม่รู้จักเตรียมตัวมาทั้งนั้นที่จริงยูรู้อยู่แล้วว่ายูต้องจ่ายเงินก้อนนี้แต่พอเรารู้ก่อนหลายเดือนเราจะเริ่มแบบ เออถ้าอย่างนั้นเราเก็บตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อนเดือนนี้เราเกิดมีเงินรายได้พิเศษเรารีบเอาไปแปะไว้สำหรับ ไอเดือนที่มันเป็นสีแดงๆดีไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเออมันก็เป็นวิธีการที่ดีจริงๆมันเป็น budgeting คือหลักการวางแผนการเงิน พื้นฐานไหมง่ายๆเริ่มต้นอย่างนี้ไหม
ใช่เบื้องต้นเลยทำให้เรารู้ว่าเราแบบแต่ละเดือนเราจะมีสถานะเป็นยังไง มีเงินเหลือหรือเงินขาด
อืม อืม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันรวมทั้งค่าใช้จ่ายที่ รู้ แบบคงที่กับค่าใช้จ่ายที่เราประมาณการไอ้พวกคงที่ก็อย่างที่บอกว่าค่าส่วนกลางคอนโดค่าเบี้ยประกันเนี่ยรู้จำนวนเงินแต่อย่างบางเดือนสมมติว่าเดือนนี้ปาร์ตี้เยอะมาก ของกินค่ากินเยอะมากค่าแบบเดินทางท่องเที่ยวเยอะอย่างเงี้ยค่ะไอ้พวกค่าอย่างเงี้ยเราประมาณการยังไงสำหรับในบางเดือนที่เราไม่ทราบ หรือยังไงดี
สำหรับตัวมิ้นท์นะมิ้นอาจจะแยก item ออกมา
อืม
คือหมายถึงว่าอาจจะแยกเป็นแบบอาหารที่กินประจำวันกับแบบอาหารมื้อพิเศษแล้วก็แบบค่าใช้จ่ายแบบท่อง
อืม อ๋อ
แต่แล้วมิ้นท์น่าจะทำการ ออมล่วงหน้า
อ่า
หมายถึงว่าอาจจะสมมุติว่ารู้ว่าต้องไปจ่ายเดือน10สมมติว่าเดือน 10จะไปเที่ยวกับเพื่อนรู้แล้วว่างบประมาณที่จะใช้ประมาณแบบ4,000มินก็อาจจะเก็บเดือนละ500
อืม อืม อืม
8 เดือน ก็ได้พอดี
อ่า มันก็จะไปทันเดือน10พอดีอ๋อ
ใช่แต่อย่างบางคนอาจจะใช้วิธีว่าอ๋อโบนัสออกเดือน8จะไปเที่ยวเดือน10ก็แบ่งส่วนหนึ่งที่เป็น4,000ในเดือน8มาใช้ในเดือน10
อ่าอ่า อืม อืม
คือมิ้นท์เห็นอย่างเงี้ยเห็นคนทำอย่างเงี้ยสองวิธีคือออมเป็นออมล่วงหน้าหลายเดือนหรือว่าจะเก็บจากเงินก้อนที่ได้มา
อ่า อืม ก็คืออย่างน้อยอ่ะไอการทำ budgeting ก็ทำให้รู้ว่าอุ้ยอย่างน้อยเดือน8เงินเข้าเดี๋ยวไม่เป็นไรเที่ยวเดือน10ได้เพราะเดี๋ยวเอาเงินเดือน8มาใส่เดือน10อะไรอย่างนี้เนาะคือมันเป็นการเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆแล้วก็อันที่เมื่อกี้น้องมินบอกว่าน้องมินแบ่งเป็นสอง
ใช่
item มานะสองเรื่องก็คือค่าใช้จ่ายการกินธรรมดากับค่าใช้จ่ายการกินแบบปาร์ตี้อาหารมื้อพิเศษตอนแรกพี่เห็นน้องมินทำอันนี้พี่ก็โอ้มันจะแบบ ยังไงมันเหมือนเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะกินมื้อพิเศษแพงแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะพอน้องมิ้นกำหนดตรงนี้ขึ้นมาอย่างน้องมิ้นบอกพี่ว่าเนี่ยค่ากินพี่เดือนละ5,000จริงๆแล้วหนูให้มื้อพิเศษเดือนละอีก4,000ก็แล้วกันอะไรเงี้ยมันทำให้อย่างน้อยเวลาที่เราไปกินอะไรที่เป็นมื้อพิเศษจริงๆอ่ะเราจะได้รู้ว่าอ๋อฉันอยู่กินอยู่ใน4,000นั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบแล้วมันก็ไม่ได้ไปกระทบกับการใช้ชีวิตปกติ สมมติว่าเดือนนี้ต้องแบบอุ๊ยฉันอยากจะเก็บ4,000นี้มากเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าฉันจะต้องมีของที่อยากได้อะไรเงี้ย เราก็แค่ไปลดมื้อพิเศษของการกินลงซึ่งพี่ว่าเออมันทำให้ทุกอย่างเห็นเป็นรูปธรรมว่า เออเราทำได้จริงๆไม่ได้หมายความว่าให้เราไปนั่งเก็บเงินบอกในอากาศแล้วก็ไม่รู้จะเก็บจากตรงไหนอะไรแบบเนี้ยอย่างน้อยอุ๊ยเดือนนี้ไม่กินมื้อพิเศษเลยแสดงว่าฉันต้องมีเงินอยู่ตรงเนี้ย4,000แน่ๆอะไรแบบเนี้ย เออมันเป็นเรื่องดีนะ ทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องก่อน ทันใดนั้นเองก็มีรถวิ่งผ่านไปแวว แล้วก็วิ่งผ่านไป
แต่ใดๆก็คือขอให้เริ่มทำก่อน
อืม
เพราะว่าพอทำเสร็จแล้วมันจะรู้เลย
ใช่
มันเหมือน
ใช่แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันทำรอบเดียวถูกไหมมันต้องเปลี่ยนเออ
แผนที่นำชีวิต ใช่
เพราะเดี๋ยวพอเอาจริงๆมันจะมีบางเดือนแหละที่อีเขียวเขียวแดงๆนั่นน่ะมันไม่ได้ตรงกับเลขที่เราคำนวณไว้
ใช่ถูกต้อง
เออมันก็จะมีเหตุมีอะไรที่เราต้องคอย revise มันตลอดว่ามันแบบในเดือนถัดไปมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ย
คือจะมีคนสองแบบคือหนึ่งคือ
ฮะ อืม
ทำแค่เป็นเหมือนเป็นแผนที่ล่วงหน้า
อืม เออ
แล้วก็สองก็คือทำด้วยแล้วก็จดด้วย
กับ อ๋ออันนี้ก็จะปัว
แล้วก็คอยมาเช็คอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยที่ตั้งไว้สมมติว่าจะกินเดือนละ5,000เนี่ยจดจริง
อืม อ่าอ่า อ่า
เฮ้ย5,800ไม่ได้แล้วแสดงว่าจริงๆเราต้องจัดสรรเงินส่วนนี้เพิ่มหรือเปล่าหรือว่าจริงๆเรากินมากเกินไป
อ่าเลยเลย เออ อืมคือเออจริงจริงคือบางทีการทำไว้ตั้งแต่ต้นปีหรือการแม้กระทั่งการมีคนมาช่วยทำให้แล้ว you ไม่ได้รีวิวหรือ you ไม่ได้พยายามที่จะดูว่าแต่ละเดือนมันเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าเอาจริงๆมันไม่มีประโยชน์เท่ากับการทำอย่างสม่ำเสมอเนาะ คือบางทีคนมาทำให้เหมือนง่ายเหมือนแบบน้องมิ้นวางแผนให้พี่อย่างเงี้ยแต่ถ้าพี่ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆก็อ๋อเห็นอยู่แล้วว่าก็มีแดงๆเขียวๆนะบางเดือนก็ลำบากบางเดือนก็โอเคอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้รีวิวด้วยตัวเองหรือว่าไม่ได้พยายาม เห็นความเปลี่ยนแปลงของแดงกับเขียวนั้นมากขึ้นลดลงอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์ที่แท้ทรู
แททรู
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกว่าต้องทำตั้งแต่ต้น โอ้ยพูดเราก็ยากเนาะไม่ได้ยากเรื่องทำนะ ยากตรงที่แบบแล้วอยู่จะแบบทำให้ตัวเองอยู่ตามตารางนั้นได้จริงน้อยแค่ไหนเนี่ยจริงมากน้อยแค่ไหนเป็นเรื่องยาก ว่าไปตอนนี้ฉันอยู่สีแดงหรือสีเขียวนะฉันอยู่สีแดงแน่เลย
ไม่เป็นไร
ฉันกระโดดคลองขี้เหล็กได้ไหมฉันกระโดดคลองขี้เหล็กได้ไหม
ไม่ได้ มันตื้นเกินไป
ฉันจะเป็น ใช่ไหมเนี่ยดูสิ
ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตื้นแล้ว
แล้วดูสิ มีอะไรก็ไม่รู้มีสิ่งมีชีวิตอะไรก็ไม่รู้ฉันต้องจมลงไปแน่ๆเชื้อราในสมอง
ใช่น้องกลัวว่าพี่จะเลือดออกเพราะว่ามันตื้นแล้วก็กลัวว่า
โอ้ไม่อยากจะเชื่อ ใช่
เชื้อโรคมันจะเข้าสมองพี่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ถูกเชื้อราจะเข้าสมองไปด้วยตายเอาเมื่อกี้ที่ฉันเดินมาทั้งหมดมันผ่านช่วงเพลงชาติไปแล้วเหรอ ไม่น่าทำไมเขาถึงแบบเงียบและหยุดเดินกัน
หรอ
อ่ะกลับมาที่ budgeting ก่อน ก็นั่นแหละแล้วเริ่มต้นง่ายๆทำยังไงอ่ะมีวิธีเคล็ดลับง่ายๆไหมสำหรับใครที่อยากเริ่มต้น
มีให้ทำสองที่คือเขียนใส่กระดาษ อ่ะเขียนใส่กระดาษนี่
อืม
หรือจะทำใส่
อืม
Excel
อืม
บ้านๆเลยก็ได้เขียนใส่กระดาษเขียนเลยหัวเดือนเดือนอะไรเขียนไป
อืม
รายรับมีอะไรเขียนไป รายจ่ายมีอะไรหักลบกันรับลบจ่ายเหลือเงินไหมแค่นี้แหละ
อืม อืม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  ประเด็นคือ list มาให้ครบก็แล้วกัน
ใช่
เนาะ มันจะมี list ไม่ครบเนี่ยแหละว่าอ้าวเดือนนี้ฉันลืมแล้วว่าฉันต้องมีอันนี้ว่ะหรือว่าเวลาที่อย่างพี่เนี่ยเห็นไหมอยู่ดีๆก็คือไปผ่อน iPad ให้แม่อยู่ดีก็คือมีรายจ่าย โดยไม่ได้ตั้งตัว
โอ้ แต่รายรับกำลังจะมา
ก็คืออ้าวเว้ย หรอสาธุบุญโยเร
ใช่ ใช่
คือนั่นแหละพี่ก็เลยคิดว่าเออรายจ่าย มันต้องแบบมันก็ต้องมาเขียนอีกอะว่าสรุปแล้วอยู่เพิ่ม item การจ่ายมาอีกกี่พันบาทต่อเดือน1,000 2,000แล้วก็อย่าลืมไปแบบไปบวกลบคูณหารใหม่อ่ะเออไม่งั้นมันก็จะไม่ได้ อัปเดต แล้วปกติหนูทำทุกกี่เดือน
หนูทำล่วงหน้าไปเลยทั้งปี
ตกใจนะว่าหนูทำล่วงหน้าไปเลย3 ปี
บ้ายาวไป
3 ปีก็คือรู้อนาคตนอสตราดามุสหนึ่ง
ใช่แต่จริงๆทำยาวๆก็ดีนะแต่ ถ้าใครรู้สึกเหนื่อยอยากลองทำเริ่มต้นก็ซักล่วงหน้า3
อืม
เดือนก็พอเนี่ยทำถึงเดือน
เออ 3
มีเมษานี่ก็ได้เมษา
เมษาอืม
อ่ะ
3 เดือนให้รอดก่อนอุ้ยตาย สิ่งที่ผ่านไปคือไอติมไผ่ทองใช่
เขาขายไอติมเหรอ ไอติม
ไผ่ทองด้วยเขาผ่านไป ปกติคนขายเป็นผู้หญิงทำไมวันนี้คนขายเป็นผู้ชายแสดงว่าคนละเจ้ากัน
เขาโดนไททันกินเข้าไป
และอะไรคือฉันต้องพารีวิวฉันต้องพารีวิวหมู่บ้านเหรอเออเนี่ยคนก็ยังเดินกันอยู่ นั่นแหละ มีอะไรอีกอะมีอะไรอีกถ้าสมมติจะมา list ว่า3 เดือนนี้ถึงเดือนเมษาเหรอ แล้วถ้าสมมติว่าเรามีปาร์ตี้วันสงกรานต์เราก็ต้องเขียนใช่ไหมว่าเมษาเราจะมีมื้อพิเศษเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่สาธุขอให้สงกรานต์ได้เที่ยว
หรือเราต้องมี แล้วก็ต้องไปเขียนเพิ่มเติมว่าต้องไปซื้อดินสอพอง ซื้อปืนฉีดน้ำ ซื้ออะไรเล่นกับใครเล่นคนเดียวในห้องน้ำว้าย
ชี้ตัวเอง
อ๋อชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้นะอีโควิดอีผีเอ้ย อ่ะนี่อยู่เดี๋ยวก็ไปด่า โควิดก็คือนำพามาซึ่งทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องเงิน ไม่ใช่แม้กระทั่งโดยเฉพาะเรื่องเงิน
ใช่ แล้วก็นำพามาให้เราต้องคุยผ่านออนไลน์แบบนี้ด้วย
จริงที่ฉันต้องถือมือสั่นไปสั่นมาพร้อมกับวิวคลองขี้เหล็ก ของพี่แหละเสียงมอเตอร์ไซค์บ้างรถบ้างไอติมไผ่ทองบ้าง ผ่านไป ยังไม่นับชีวิตการ
ดูเรียว
work from home ของทุกคนก็อยากทุกคนแชร์ความ work from home ในช่วงนี้มาในคอมเมนต์ถ้าทุกคนได้ดู
ใช่ก็หลังจากทำ budgeting 3 เดือนเสร็จแล้วนะคะ
เออ
เขียนรายเดือนลงไปเขียนหัวตารางเขียนเดือนแล้วก็เขียนรายรับคืออะไรรายจ่ายคืออะไรเหลือเงินหรือขาดเงินแล้วก็ให้
เออ เออ
comment มาว่า work from home ของคุณนั้นเป็นอย่างไร
work from home เป็นยังไง
ให้ได้แค่คำเดียวเท่านั้นนะคะ
ก็คือคำว่า ดี
ดี
เกลียดจังเลยอ่ะเชื่อว่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนได้เค้นเอาศักยภาพนะคะเค้นก่อนขีดเส้นใต้คำว่าเค้นเอาศักยภาพออกมาในลักษณะของการทำงานตลอด24 ชั่วโมงหรือว่าการอดทนนั่งพื้นพิมพ์โน้ตบุ๊กเป็นต้นนะคะซึ่งก็จะทำให้หลังนั้น เคลื่อนนะคะกระดูกสันหลังเคลื่อนก็ต้องระวังด้วยดิฉันก็คือระวังมาก
พร้อมกับสะบักของดิฉันได้
ใช่ใช่ใช่
กลับมาปวดอีกแล้ว
บางที ใช่ บางทีก็คือนอนยกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มือคือบอกแล้วก็ยังไงคะรู้ตัวอีกทีก็คือแปรบแล้วนะคะ โอ้ยชีวิต work from home นี่คือ เอาเป็นว่าอีโควิดก็คืออีผีจบ เราจะจบ budgeting หรือยังหรือยังไม่จบเราจะคุยไปเรื่อยๆเราอยากคุย
จบแล้วล่ะจบแล้วล่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ยอมไปทำ
จบ ไม่เป็นไรหรอกฉันว่าท่านผู้ชมก็เปิดดูเราไปได้ไม่ถึงตอนนี้หรอกเขาปิดจอไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่น้องก็หวังแบบนั้นแหละ
แต่เราแคร์ไหมเราก็ไม่ได้แคร์เราก็ใช้ช่องทางใช่เราใช้ช่องทางนะคะหยิบตังจิบว่ะนานาหยิบตังในการพูดคุยหลังจากที่เราไม่ได้คุยกันมานานเราจะคุยกันแต่เรื่องอะไรคะคุยแต่เรื่องงานเราก็ไม่ได้เมาท์มอยวันหลังต้องเชิญ
ไม่แคร์
guest speaker เพราะว่าเรามีซูมแล้วเราจะเชิญกี่ guest ก็ได้
ถูกต้อง
แห่เข้ามา ใช่เราจะเชิญ guest ได้เป็น10เราจะคุยไม่หยุด คุยไม่หยุดสะดุดอะไรสะดุดหินไม่เกี่ยวเนี่ยแล้วก็มีรถผ่านไป แล้วก็มีคนเดินผ่านไป โอเคอ่ะไหนๆก็คือไปลองทำดูเนาะเผื่อว่าจะ work เนาะ อ้าวน้องเสียงน้องหายไปอ่ะเออ
จ้ะ ไม่ได้พูดจ้ะ
เอาเหรออ๋อ
ใช่จ้ะ
เสียงน้องหายไปเลยงง โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คิดว่าเราน่าจะได้รีบ เพลาๆจากการ work from home ไปบ้างแล้วเนาะ น่าจะไปทำงานแต่บางคนก็ไปทำงานนะฉันเห็นนะก็แล้วแต่นะ
ใช่ ใช้ชีวิตปกติ
ก็แล้วแต่ ใช่ก็อีกนิดก็คือโควิดค่าตรวจแพงนะคะทุกคนขอให้เก็บตังค์ตรวจด้วย
ใช่ประมาณ 4,000 บาทให้เก็บล่วงหน้าเดือนละ 1,000 นะคะ4 เดือนได้พอดี
วันนั้นไม่ได้ตรวจนะคะวันนั้นเป็นค่าทำใช่ใช่ไม่วันนั้นเป็นค่าทำศพหรอกค่ะถ้ารอ
ตอนนั้นโลกน่าจะซาแล้ว
4,000 มันไม่ทันค่ะ4 เดือนนะคะไม่ทันโอเคค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับนานาหยิบตังอุ้ยน้ำลายกระเด็นนานาหยิบตังใน Work from Home Edition นะคะพบกันใหม่ในคราวหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่พี่ต้องวางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่วางคือคลิปมันก็ตัดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่น้องก็ตัดได้
แบบน้อยหนึ่งเมคอัพเนี่ยบ๊ายบายค่ะ แอะ
อ๋อน้องต้องปิดด้วยเหรอ
บ๊ายบายค่ะแล้วก็แอะอย่างเงี้ยเออ